สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนั้นมีรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันนะครับมารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับกับตัวนี้นะครับเป็นรถ แทรกเตอร์นะครับคูโบต้า B2420 นะครับเป็นรถจดทะเบียนนะครับปี 54นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้สวยๆเดิมๆยางหน้าเต็มๆครับตัวนี้นะครับเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับรถคันนี้นะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับได้ใบมีดดินหน้านะครับด้านท้ายนะครับนัดก็เกาะเป็นหาง5นะครับหางพวนให้นะครับเป็นรถเล็กนะครับรุ่น B นะครับเหมาะสำหรับงานไร่งานนานะครับงาน สวนนะครับของตัวเองนะครับทางภาคใต้ก็อาจจะไปใส่พวกตัวตัดหญ้าได้นะครับเพราะว่าตัวนี้รอบเร็วนะครับรอบเร็วนะครับจิ๋วแต่แจ๋วครับเล็กพริกขี้หนูนะครับตัวนี้ ยางหลังนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 80% ได้นะครับ 80% ได้ดอกยางหลังสูงนะครับรถสีเดิมนะครับยังไม่มีการปรับแต่งทำสีนะครับตัวนี้นะครับขายรวมราคาทำสีให้นะครับอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้ไปสภาพนี้เลยก็อยู่ที่ 190,000 บาทนะครับรวมจัดส่งให้นะครับเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถนะครับ24 แรงม้านะครับ4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบนะครับเกียร์นะครับจะเข้าเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ครับ ก็น่าจะเป็น9เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลัง นะครับถ้าปรับสภาพเก็บสีก็หุ้มเบาะให้พร้อมนะครับราคานี้ก็หุ้มเบาะให้พร้อมครับ190,000เนี่ยก็หุ้มเบาะให้พร้อมอยู่แล้วครับแค่ไม่ได้ทำสีแค่นั้นนะครับทำสีก็เพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับอ่ะดูรีวิวการทำงานครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 497 ชั่วโมงนะครับ 497 ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องเดิมๆนะครับสวยๆเลยครับ น้ำหม้อน้ำนะครับวาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับ ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับโทร ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 091 ครับ 861 1191 นะครับ รถคันนี้นะครับมีการตรวจเช็คนะครับ เปลี่ยนลูกหมากนะครับ เก็บจุดรั่วซึมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เก็บจุดรั่วซึมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกหมากถ่ายเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ การทำงานของเจ้าคูโบต้านะครับ B2420 รถจดทะเบียนปี 54 นะครับ สนใจก็สามารถมาดูรถได้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ